I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to ball. Thinking big, never small, cause you got.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายไอดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน Open ไอ ดี ลดไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจะเติมผ่านเมลพาสก็ลดสูงสุดไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Liliana กันนะครับ ก็สำหรับ Liliana นะครับผมก็ยังคงเป็น mage ที่เก่งอยู่ดีใน meta นี้นะครับ สามารถหยิบมาเล่นได้แทบจะทุกเกมเลย ถ้าคุณมีการเดินเกมที่ดีนะครับผมก็มาดูการเดินเกมจากช่องของผมเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับผมแล้วก็เอาไปปรับใช้เป็นของตัวเองนะครับ โอเค คู่เลนเรานะครับผมเป็นกบนะก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ชนเลนกับคิกซี่แล้วก็ยิปเน็ตครับสองตัวนี้ก็เป็น combo ที่น่ากลัวครับสำหรับคิกซี่แล้วก็ยิปเน็ตนะ ถ้าเกิดเราโดนไปเนี่ยก็มีโอกาสตายค่อนข้างสูงเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาอ่าเขายึดพุ่มได้ก่อนเนาะเราก็พยายามแบบเกียร์พุ่มนะครับผมเนี่ยพยายาม skill ไปเรื่อยๆครับ ระยะ skill เราเนี่ยค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับผม แล้วเราเนี่ยก็ใช้ skill โดนง่ายกว่าของคิกซี่ด้วยนะคิกซี่มัน skill เป็นเส้นตรงไงแต่ว่าของเราเนี่ย skill มันจะแบบระเบิดเป็นวงกว้างนะครับ วิ่งเดินขำสูงมากเลยนะทุกคนเราต้องเราต้องระวัง flicker จากต้นไม้นะครับ คือไอ้ wave ไอ้ wave สองเนี่ยที่ creep ชนกันเนี่ยโอกาสที่จะโดน flicker ค่อนข้างสูงเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องระวังเลยนะ มันจะมีแบบป่ามา tag ด้วยไงทุกคนไอ้ wave เนี่ย เราก็เลยต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ส่วนมากเนี่ยคนจะตายกัน wave นี้บ่อยนะครับผม มันน่าจะจบบนนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือ เอ้ยผมไม่ได้ดูแฮะเมื่อกี้นี้ว่าอ้อยฟาร์ม buff อะไรมาทุกคน มั่วนะแต่น่าจะจบบนนะผมว่า นี่ไงจบบนครับแล้วเขาเข้ากลางครับตรงนี้ แล้วกบ อุ้ยรวบไม่ได้ครับอ้อยแชนติแล้วอย่างนี้สวยนะอ้อยไม่มี ulti อ่ะทุกคน แล้วเพนเข้ามาในจังหวะที่อับ เพนเพนผมตบต้นไม้ทุกคนแต่ไม่เป็นไร แล้วไปแล้วครับ ต้นไม้ตายหนึ่งครับตรงนี้แล้วผมเอาอ้อยบีกตัวครับและได้คิกซี่มาด้วยตรงนี้สวยงามมากครับ เราเสียแค่ roam นะครับผม แล้วเพื่อนไหลเข้ามังกรต่อเลยครับแล้วคิดว่าน่าจะได้ไม่ยากครับมังกรตัวนี้ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เหมือนจะมาแบบ ยื้อๆนะแต่ผมคิดว่า น่าจะตายได้นะทุกคนเกณฑ์เข้าแล้วครับผมตรงนี้ก็เติม damage หน่อยครับและเก็บ kill ไปได้ครับ เรียบร้อยครับเทล เคลียร์ creep ล่างต่อเลยครับ ไม่สิเคลียร์เขาเรียกว่าอะไรหิ่งห้อย ต่อเลือดไปนะครับ ได้เลือดต้นไม้ไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วยังมีลิงนะยังไงตรงนี้กบไม่มี flick นะครับ skill ต่อเลือดครับตรงนี้ต้นไม้เจ็บมากครับแล้ว skill ไปอีกครับเจ็บแบบสุดๆผมว่าต้นไม้นี่น่าจะรีแล้วนะ กบ ulti สวยครับตรงนี้เหมือนว่าเมื่อกี้เนี่ยเหมือนเพื่อนจะโดนนะครับผมแล้วกบ ulti ช่วยนะ ลดเลือดอ้อยไปได้ครับตรงนี้ ต่อได้ต่อครับเราเล่น mage พยายามสร้างความได้เปรียบให้กับทีมครับตรงนี้ต้นไม้เจ็บครับแต่เขายังเล่นอยู่ ผมมี flicker นะครับช็อตนี้ อืมโอเค ถ้าเกิดผม flick ได้ไหมทุกคนว่าก็ห้าสิบห้าสิบนะช็อตเมื่อกี้นี้ถ้าเกิด flick อะ ถ้าเกิดกบตามทันก็จะสวยมากๆเลยผมไม่ชัวร์ว่ากบจะตามผมทันหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ผมก็เลยไม่ได้ flick นะครับ เพราะผมคิดว่า damage ผมคนเดียวเนี่ยคือมันเอาต้นไม้ไม่ลงอยู่แล้วครับเลือดประมาณนั้นอ่ะ ผมก็เลยไม่ flick เนาะผมจะ flick ในจังหวะที่แบบผมคิดว่าผม ผมฆ่าได้ชัวร์ๆหรือว่ามีเพื่อนซ้อนทันอะไรแบบนี้นะครับ และกบเข้าไปแล้วครับตรงนี้แต่รวบไม่ถึงครับเทลเข้าต่อครับตรงนี้ผมยืน แทงป้อมให้นิดหน่อยครับแล้วก็จ่าย skill ไป วุ้ยต้นไม้ตบสวยครับตบสองแล้วไถไปอีก แต่ว่า รวบครับอย่างนี้สวยงามครับผมแล้วเก็บคิกซี่ไปได้ครับ ต้นเกมส่งมาดีเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้ เจ็ดต่อสองครับ score kill ก็ประมาณนี้เนาะเดินเกมลิเลียครับ พยายามแบบเคลียร์เลนก่อนแล้วก็ค่อยเดินนะอันดับแรกเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราจะเดินเกมอย่างเดียวเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราเดินเกมแล้วมันฆ่าไม่ได้ assist ไม่ได้เลยเนี่ยเราจะจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะเดินอ่ะให้เคลียร์ creep ในเลนก่อนนะครับ อ้อยน่าจะไปล่างเนาะหรือไม่ก็เข้า blue ครับตรงนี้แต่ว่าเพื่อนเราเจ็บอุ๊ยอ้อยมันเล่นไปทุกคนแล้วแวนผมอยู่ตัวคนเดียวกับกบตัวคนเดียวแหละมีกบด้วยเออ ไปเลยคิกซี่ flick แล้วครับผมตรงนี้กระโดดมา stun ให้เพื่อน คิกซี่แข็งครับกบเข้าไปรวบครับ บับสวยงามอุ้ยราคาได้ด้วยครับ อย่างเอา สวยนะสวยนะสวยอยู่ carry แลก mage ครับถือว่าได้อยู่ครับผม แต่ไม่ได้ตรงที่แวนเรารวยกว่านะเออเขาก็จะได้เงินไปเยอะกว่านะครับ แต่ว่าคิกซี่เสียแข็งแล้วนะครับผม เช็คเช็คดูครับ ว่าจะมีใครอยู่ไหม เดี๋ยวเราก็ต้องไปเล่นบนกับแวนนะครับ ยังไงกบ อุ้ย stun ก่อนเลยครับตรงนี้แล้วโดดหลบออกมาครับ คิกซี่ stun แล้วนะครับแล้วจ่าย ulti แล้วอย่างนี้เราซื้อ skill เข้ามาได้เยอะมากเลยนะ ต้นไม้ ulti แล้วด้วยครับตรงนี้เพนเหมือนจะมาครับแล้วหยานเปิด ulti สู้ผม stun ไปครับต้นไม้ไถ กบกำลังจะรวบรวบตึงได้ครับผมตรงนี้จ่าย skill หนึ่งไปกระโดดกระโดดเข้าไปตบครับผมตรงนี้สวย แล้วแวนได้ป้อมบนครับโอ้งามย้อยครับ ยังไงอ้อยตายครับอ้อย stun ตัวหลังก่อนครับแล้ว flick ออกมาก่อน เอาอีกหรือเปล่าโอเค แวนนี่คือฟรีจัดที่เลนบนนะทุกคน <laughs> ทีมเรานี่ดึงคนได้เยอะมากเลยนะ แวนเลยได้เล่นแบบได้ฟาร์มแบบเต็มอิ่มอ่ะ อย่างตีมังกรเหมือนทุกคนแบบโซโล่มังกรอ่ะ มันชิลกันจัด ต้นเกมนี่เราทำมาดีครับ mana ผมไม่ค่อยจะมีนะ เราเติมเลือดเสร็จแล้วเรา วิ่งเข้ากลางก่อนครับเพราะว่า creep กลางมันจะชนเนาะ ก็ไปรับ creep ก่อนครับ อิกซี่เหมือนมาวอลแวร์แล้วทุกคนแต่ก็ ไม่น่าจะได้บูไปครับเพื่อนเรามีผนิต รอกบรวบแบบสวยๆแล้วไปแล้วครับผมจังหวะนี้แล้วฟิกรวบ สองหนึ่ง combo ตบครับตายครับและผมก็น่าจะไม่รอด ตายไปด้วยวะ แวนเดินไปเจออ้อยนะตรงนี้แวนก็ไปยิงเลยแบบโอ้ผมเจอต้นไม้ ไหนสุดครับ เตบโยกเราอย่าไปตบนานครับถ้าเกิดเราเจอตัว นี่ไง ถ้าเกิดเราเจอตัวที่แบบซีซีหนาๆที่เขาสามารถแบบจับเราตายได้เราก็แค่เข้าไปหยอกพอครับ เลนล่างมันจะมีไฟไว้ทุกคนเดี๋ยวผมลองดักดูไหมเผื่อแบบเทลจะมาหรือว่าใครมา หรือว่าเพื่อนซัดกันแล้ววะทุกคน ผมไม่ได้โอเคผมว่า ล้างไม่ดีเท่าไหร่ตอนนี้ไปก่อนไหม สยานมาปิดแวนเข้ามา เล่นหรือเปล่ายังไงโอเค ไม่มีไฟต่อครับ เจอพุ่มก็พยายามเช็คนะครับผมเพราะเราไม่รู้นะว่าใครจะดักเราบ้างครับตรงนี้ก็กระโดดเลยครับ มันจะไม่ยืนนานเห็นไหมทุกคนมันมีคนดักนะครับ คือแรงตรงนี้คือ มันดักกันแบบจ้าละวันนะทุกคนมันต้องแบบระแวงพุ่งพุ่มแบบโคตรๆนะ ไม่งั้นเนี่ยคือเราเดินผ่านเราตายแบบง่ายๆเลย ให้คิดเหมือนเราครับเราก็มีความพยายามที่จะดักเขานะครับเขาก็มีความพยายามที่จะดักเราเช่นกันครับตรงนี้แต่ว่ากบเราไม่รอดครับถึกไม่พอจริงๆ เจอ damage ถาโถมเข้ามาเยอะเกินไป คิกซี่นี่ยืนดีมากเลยนะทุกคนเขาเอียงซ้ายเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยเพื่อนเขาน่าจะตี dark กันอยู่หรือว่ามีต้นไม้ซ้อนอยู่เห็นไหมอ่ะตีจริงในการยืนแบบนี้คือมันรู้เลยว่าฝั่งนู้นเนี่ยมันมีคนนะครับไม่งั้นเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะยืนชิดฝั่งนู้นหรอกทุกคนเหมือนผมอะที่ยืนชิดฝั่งขวาเพราะว่า ผมรู้อยู่แล้วว่าขวามันไม่มีคนอืมแล้วมันมีหยานซ้อนอยู่อะไรเงี้ย น่าจะตายครับต้นไม้คนนี้ รับไม่ไหว คิกซี่ ulti แล้วครับอ้อย ulti แล้ว กบเข้าไปตรงนี้ ได้รวบครับได้รวบครับแต่ว่าอุ้ยผมโดน stun เล่นต่อไม่ได้ทุกคนโดน stun ก่อน ลิงน่าจะเติมเลือดแล้วนะครับ กลับล่างครับรอเล่นกับกบ อ่าล่าสุดอ้อยอยู่บนนะก็คิดว่าก็น่าจะอยู่แถวเลสครับ เขาไม่มีโลมครับเขาก็ต้องยืนหน้าป้อมแบบนี้โอ้โหโดนผมไป ฮะ ทำไมมันถึงวิ่งมาเพื่อจะมาตีคีปวะทุกคน โอ้แต่ไม่เป็นไรได้ค่าเหมือนกันสวยอยู่ครับ เอาป้อมก่อนเลย ผมก็งงๆนะผมกดตีฮีโร่นะทุกคนแล้วเหมือนแบบ ถ้าเกมในฮีโร่ก็น่าจะอยู่ใกล้กว่าปะแล้วทำไมมันวิ่งมาเข่าคีปวะ แต่ได้คิวก็ถือว่าโอเคครับผมอยู่ได้เหมือนกัน เฮ้ยเพื่อนได้ค่าสิเออ ต้นไม้ตัวนี้มันเจาะแจนะทุกคนดูดิ อุ้ยมันตบไปให้ลิงด้วยว่ะ น่าจะอยู่บนเยอะครับทุกคน สามตัวอยู่บนอ่ะอีกสองคนแบบเพิ่งเกิด โป๊กไป เป็นแท้งก็โป๊กผมไม่สนอ้อยเข้ามาครับตรงนี้ต้นไม้กลางกติไปที่เรียบร้อยครับ เทวนัทอันติครับผมคิกซี่อันติครับกบรับจบ ถือว่าสวยครับกบรับ skill ไปเยอะแล้วอ่ะผมว่าตรงนี้เราน่าจะต้องการได้ต้นไม้เข้าไปแล้วครับผมโฟกัส creep แล้วหยานเข้าไปลำคิกซี่แต่ว่า ป้อมเราไปอยู่ดีครับตรงนี้แล้วตบต้นไม้ไปครับแลก แลกลงกันไปครับผม แต่ว่าเราก็เสียป้อมเลยครับ ตอนนี้พุ่ม L ซ้ายก็ได้เยอะอะทุกคน ค่อยๆไปนะครับผม เดินสุ่มสี่สุ่มห้านี่คือตาย ผมบนว่ะโอเคสวย ที่ผมกล้าเข้าแบบนี้ผมคิดว่าคิกซี่เนี่ยเขาอาจจะวิ่งขึ้นไปซ้อนเพื่อนเขาข้างบนนะผมก็เลยกล้าเข้าไปครับมันเป็นการเดาเนาะ ลิงครับลิงกำลังตีมังกรอยู่ เรียบร้อยครับเพื่อน ฝั่งนู้นนี่คือเอาไปแล้วไปไม่ทัน ผมอาจจะต้องดัน creep อีก wave หนึ่งนะทุกคน ว่า ผมติ๊กบอกเพื่อนกัน โอเคเพื่อนไล่หาลิงก์แล้วไม่เจอ คงไม่มาอยู่แถวนี้ปะ เคลียร์ creep ครับ เราอาจจะต้องไปยึดเล่นแถวแถว dark นะครับผมแต่เหมือนกบจะเล่นตรงนี้นะ ไปแล้วครับผม ลิงครับลิงลิงอ้อย ลิงอ้อยตรงนี้โอเคเขารู้ทัน เราจะได้เท่านี้นะทุกคนโอ้ยอ้อยโหนติด ติดคงติดขอบกันไป เอ็ก ซึบหลบตบหนึ่งทีแล้วก็ออก อุ้ยดึง รวบมาได้นะแต่ว่ากบเราไม่น่าจะรอดทุกคน ลิงทางไหนวะเนี่ยเกมไม่มี โอ้ยเพื่อน ก็เลิฟ ไปได้ไหมอุ้ยผมโป๊กสองแต่ผมเข้าไปตบไม่ได้ดิ เดี๋ยวเราไปเอา object มาให้ครับ โอ้ยปุ่มปุ่มปุ่มอนาล็อกหลุด <laughs> เกือบแล้วไหม โดนสวนมานี่คือจบนะ ตอนนี้คือเริ่ม late game แล้วทุกคนทีมเราเนี่ยเริ่มหมดประสิทธิภาพแล้วเพราะว่าทีมเราเนี่ย late game มันมีแค่หยานนะ แต่ฝั่งนู้นเนี่ยมันมีทั้งเทลมันมีทั้งลิงนะครับผม แบบ late game เถื่อนๆต้นไม้เงี้ยต้นไม้ late game ก็เก่งมากเลยนะ เพราะมันจะอึดขึ้นพออึดขึ้นมันก็ยืนแช่ยืนรับได้นานขึ้นนะทุกคน เราจะต้องเล่นไปตามหยานนะตอนนี้ถ้าเกิดหยานเล่นคือเราก็ต้องเล่นเพราะว่าหยานเนี่ยคือตัวแบก late game เรา แต่ถ้าเกิดหยานเราตายแล้วก็ซึมอยู่เหมือนกัน โอเคนี่ต้นไม้นี่ซีซีเยอะจัดเลยนะ หยานเราตีไม่ได้หยานผมลำกำแพงยับเลยว่ะทุกคน เออสวยเพื่อน <laughs> โอ้ยโอ้ยข้างล่าง ไปทันปะอุ้ย อืมสตันครับหยานสู้สู้สู้เขาสวย ถือว่าได้อยู่ carry เราตายเราก็ได้ carry เข้ามาเหมือนกัน แต่ผมว่าในป่าเราเพียบไม่ไม่เจอว่ะมีไหมไม่มีนะครับ โอ้ยเจอละ อยู่นี่ไง รอ skill ครับรอ skill กลับล่างก่อนครับแล้ว poke สองหนึ่ง ไปมาครับตรงนี้แล้วเขาเข้ามาว่ะผมมีแข่งอยู่นะ ข้างหลังหน้าตายมากเรามี flick skill สอง flicker เข้าไปตบครับตรงนี้เก็บมาสอง หรือยังเอาช็อตนี้ เรียกว่า กู้หน้าแทนเพื่อนๆได้ครับมันไม่ไหวนะมันไม่ไหวจริงๆ ผมไปแล้ว อาจจะสู้ก็สู้นะ <laughs> ไอ้ต้นไม้เนี่ยเอาจริงเราอย่าไปเสียเวลาตีมันเลย แวนไปแล้วครับแวนล่า โป๊ะ อุ้ยติดทอยล้วนๆ นี่ถ้าเกิดเขามี buff ก๊อตได้นี่แล้วมีทอยนี่น่าจะโป๊กไม่เข้าเลยอะ ขอได้ไหมอะขอได้ไหมจึ๊บจึ๊บตี เฮ้ยลิงอ๋อ อ๋อโอเคอุ้ย ลิงมันก็ไม่กล้าเหมือนกันทุกคน <laughs> ถ้าเกิดลิงมันกล้าผมตายไปแล้วนะเนี่ยผมไม่เหลือ skill แล้วอะ <laughs> โอเคโอเค เริ่มหลอนหลอนเบอร์เบอร์นะทุกคนผมอะ เล่นเบอร์เบอร์ไงไม่รู้ไง ลง skill ไปเล่นพลาดๆเยอะอยู่นะเกมนี้ โดนนะผม skill โดนนะเนี่ยมันยังอยู่ อู้แต่ skill ไปสองรอบเลือดไม่ลดเลยเหรอ โอ้โหสุดว่ะ นี่นะ หยานเข้าไปแล้วครับผมตรงนี้อุ้ย โอ้โดนติดอ๋อโหติดสองทีผมว่าผมอาจจะไม่รอดนะทุกคน ผมอาจจะไม่รอดจริงๆแต่ผมฝาก damage ไปแล้วแล้วแวนแวนแวนครับผมสวยงามลุกขึ้นมาก็คงจะไม่รอดครับแล้วพี่เพนเราอยู่ล่างโอเค โดนไปหนึ่งทางครับผมตามระบบ จังหวะนี้ยังไงโอเค ulti แล้วกระโดดแล้วแบบสั้นๆต้อง flick กว่าทุกคน stun โอ้มันหลบมันหลบแต่ตายอยู่ดีครับ ยังไงก็สเลเยอร์ เรามีห้า เดี๋ยวคลิปก่อนครับทำคลิปก่อนทำคลิปก่อน ต้องหานะต้องหาต้องหาก่อน ไหนวะเนี่ย คือเราวิ่งใส่ dark เลยวะ <laughs> นี่ถ้าเกิดโดนแย่งมาที่ฮาลืมผมพยายามหาคนนะนี่ไงเจอละโอเคผมล่อ ulti อีกซี่ไปได้แล้วนะ อย่าแล้วตายทุกคนเป็นเรื่องเป็นราวแล้วทีนี้ เล่นได้เหรอผมไม่มี flick อะ โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือเมื่อกี้เนี่ยเราต้องไล่เช็คพุ่มให้หมดก่อนแล้วแบบเพนต้องรีบมาเพนเรายังแบบ <laughs> เออกบกบถามเลย คือเพนเรายังแบบเดินชิวอยู่เลยอ่ะคือไม่รีบมาตีสักทีอ่ะ ถ้าเกิดถ้าเกิดผมไปหาแล้วก็กบหาแล้วก็มีคนตีสามคนผมว่าเมื่อกี้นี้ได้ แต่ทีนี้คือ อ่าเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแล้วทีนี้ ลองดักดูแล้วกันนะ จะได้เลือดใครสักคน ตายไหมตายเหอะตายเหอะตายเหอะ โอ้มันไม่ตายโอเคสวย รับ damage ไม่ไหวอะไรทุกคนเมื่อกี้เนี่ยผมก็ต้องกดตัวแข็งอะ มันออกทอยให้ผมเลยวะ <laughs> ผมเล่นต่อไม่ได้แล้วแต่กบผมก็น่าจะไม่รอดนะทุกคน อ่าเกมนี้มันดูมีลางนะ ลางจะแพ้ดิเกมเนี้ยโอ้ my god หยานใช่เหรอวะเพื่อน ใช่ไหม ไม่น่าจะใช่วะ อ่า คือเหมือนเพื่อนเราอ่ะประมาทกับต้นไม้มากเลยนะผมบอกเลยว่าต้นไม้เป็นตัวที่ประมาทไม่ได้นะครับ มันพลิกเกมได้เสมออ่ะมันตบสองไถสามไถสี่อย่างเงี้ยคือฮาแล้วนะครับผม น่าจะเสียก๊อตด้วยตอนเนี้ย คนเราน่าจะไม่พร้อมแล้วเราก็น่าจะเสียบ้านด้วยตอนเนี้ยผมว่ามันเอาใจเย็นพี่ต้นไม้ เฮ้ยคลิปเข้ามาแล้วเพื่อน โอเคเขาเลือกที่จะถอยว่ะ ดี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  ไปเอาไปเอาก๊อตกันนะครับทีมนู้น สมุดก่อนนะครับขายบูททิ้งแล้ว ลิง โอ้หายไปเลยเหรอพี่ อือลิงตายครับลิงตาย ซ้ำซ้ำอุ้ยมันโยก จะไปไหนลิงจะไปไหนลิงเออโอ้ แข็งแข็ง อย่างน้อยก็ขอมันไปหนึ่งตัวแล้วกัน อุ้ยเฮ้ยอ้อยมันตีอยู่กับใครวะเนี่ยมันตีอยู่กับแครี่เหรอ ถอยถอยถอยก่อนไหมถอยก่อนไหมเอาหรอไปว่ะหยานบอกหยานบอกไม่สนใจ ไม่สนใจ ไม่สนใจ ได้ไหม ต้องได้แหละเออ พุ่มไม้อันตรายทุกคนผมบอกเลยว่าพุ่มไม้กินคนแน่นอน ถอยครับถอยห่าง แล้วกบยึดแล้วนะ กบยึดแนวขวาไว้แล้ว ยังไงช็อตนี้ มาไหมตามนัดหรือเปล่าอุ้ยไม่มีฟิกโอเค ไอ้อ้อยไหวอ้อยวะ ไอ้อ้อยไอ้อ้อยลงผมตันหายลม ลุมเพื่อนเออไปอีก ไหว ไหวชิวไอ้ลิงสวย ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ โฟกัสตัวหลังโฟกัสตัวหลังสวยเพนเออต้องกันดีวะเพื่อนไอ้ลุมก็ไอ้ต้นไม้เอกจะทำอะไรได้วะเพื่อน จบสักที เฮ้ยโคตรตึงเกมนี้ผมบอกเลย เอาป้อม ฝั่งตรงข้ามกดยอมแพ้แล้วครับผม จีจีครับผมเกมนี้ เกือบเกือบแล้วเกือบแพ้แล้วทุกคน fight แบบ fight สุดท้ายทำดีมากครับเพราะว่าตัว damage ข้างหลังนี่ยืนติดกันเลยแล้วพี่เพนไปล้วงมาให้ได้ครับ ผมก็นึกว่าพี่เพนจะไม่เอาให้ผมซะแล้ว <laughs> เกมนี้ผมก็เล่นหลอนๆด้วยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะบางทีก็ เล่นเยอะเกินไปแล้วก็หลอน แต่เก็บ เอ็ม วี พี มาได้ครับทุกคนเก็บ เอ็ม วี พี มาให้ทุกคนได้นะถึงแม้ว่ามันจะแบบเบอร์ๆหน่อยนิดนึงครับแต่ก็ได้อยู่ damage ไม่ชัวร์ครับว่าทำไปเท่าไหร่แต่น่าจะทำเยอะอยู่ปะทำยี่สิบแปดครับโอเคทำ damage อันดับหนึ่งอยู่นะครับยัง สมศักดิ์ศรีในฐานะ mage นะครับผม โอเคก็หวังว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปแบบนี้นะเกมตึงๆมันๆแบบนี้นะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ